สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปซื้อของกันนะคะ แต่วันนี้เรามีโทรศัพท์ แล้วเราก็จะไปซื้อของกันนะคะ
โอ้ยขโมย
นี่ต้องไปซื้อกันนะคะ อืมเราก็จะตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมาซื้อกันนะคะ เราก็จะมาซื้อกันเลยนี่นะคะ เริ่มได้เลยนะ ใส่ใส่ไปเลย เราไม่รู้จะเอาอะไรดี แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ สีม่วงในบรรดาหมีการ์ด Care Bear มีเยอะสุดนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบ Care Bear สีม่วงค่ะ เออแล้วก็จะเอาอะไรอีกดีเนี่ย เออ เอาอะไรนะ เอายาง เฮ้ย เหมือนว่าข้างในมันมีอะไรด้วยไม่ใช่มีแค่ยางนะคะเออแล้วก็จะเอาสติกเกอร์ My Melody กับคุโรมิไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราชอบคุโรมิมากแล้วก็มีสติกเกอร์คุโรมิเยอะกว่า เพราะว่าคุโรมิก็มีสีม่วง <laughs> คือชอบมากเลย โอเคแล้วเราก็จะมาซื้อสมุดกันต่อนะเราจะมีสมุดข้างล่างด้วยมันเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียน แต่ว่าอันนี้เป็นของเล่น เอ้ยของอันนี้ของ My Melody เราก็จะใส่ไปนะคะ เป็นแค่ของคุโรมิ ก็จะใส่คุโรมิลงไป ส่วนบ้านอันนี้นะคะ เราก็จะมาซื้อวันหลังนะ ขอโทษนะน้องบ้านคุโรมิกับน้องบ้าน My Melody <coughs> เราก็จะ ซื้อกันเลย แล้วเราก็จะซื้อการ์ด Skibidi Toilet ไปด้วยนะคะนี่นะคะ เราก็จะเอาตัวนี้ไปกันนะคะ ที วี Woman กับอะไรก็จะไม่ได้ชื่อยากๆค่ะ แล้วก็
อะไรเนี่ย
ชื่อยากๆมากเลย เอ่อแล้วก็มีแบบพวก เอ่อเราก็จะใส่ไปเลยนะคะ เราจะโอนนะ แต่ว่าโทรศัพท์ เออนี่นะคะเราอยู่ข้างล่าง กล้องมันขยับเยอะมากเลย โอเค ไปเลยนะคะ ของมีเยอะมากค่ะ แต่ละอย่างนี่ บางอันก็ถูกบางอันก็แพงนะคะ โอ้ดูสิของเยอะเลยยัดตะกร้ามาได้ไงนะคะ เออเรานะคะก็จะเอากล่องอันนี้นะคะ ใส่ไปให้เกอร์กัน ใช่แล้ว ทุกคนฟังไม่ผิด ใส่ไปให้เกอร์ นี่นะคะ ข้างในกล่องไม่มีอะไรเลยนะว่างเปล่ามาก เข้าไปดู นี่เห็นไหมไม่มีอะไรเลย เห็นไหมทุกคน มันไม่มีอะไร โอเคนะคะ แล้วก็ก็จะใส่ อันนี้ไปเลยนะคะ อูโน่ใส่อูโน่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่การ์ดอูโน่ ถามว่าการ์ดอูโน่เรามีของแท้ไหมไม่มีค่ะ มีแต่ของปลอม แล้วก็การ์ด Care Bear ของแท้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาลองแกะให้ดู แล้วก็อันนี้นะคะเป็นน้องหมี นะคะ น้องหมี เราก็จะเอากลับไปแกะนะคะ ใส่ลงไป อะไรก็ไม่รู้จำได้ใส่ลงไป อันนี้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็การ์ด Skibidi Toilet อืมจริงเราไม่ต้องโอนตังก็ได้นะคะ แต่พี่อยากให้มันสมจริงก็เลยต้องโอนด้วย โอน เอ้ยกลับด้าน โอน กดตรงนี้ ตึ๊บ โอเค โอนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอ่อ เรียกว่า เราก็จะมาเริ่มแพ็คของกันเลยค่ะ แพ็คเลย แพ็ค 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 โอเค ก็จะใส่ ใส่ยากจัง โอเคนะคะ แล้วก็ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ ขออนุญาตตั้งกล้องเยอะ
โอเค กินดีกว่า
นี่นะคะ เราก็จะมาแกะกันนะ แกะยากจัง นี่นะคะ แกะตรงนี้เลย
ใจ
นะคะ ถ้าใครอยากจะไปทำก็ทำได้นะ จะให้ไปซื้อกล่องสุ่มมานะคะ แล้วก็ แล้วก็เก็บเอาไว้ค่ะ แล้วก็ แล้วก็หาของที่บ้านอะแบบ ถ้ามีของเล่นอะไรก็กล่องนั้นมันยัดเข้าไปได้ แล้วก็จะยัดนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ จิ๊บ อืม เจ้
โอนะ
เออ แล้วก็จะเริ่มติดกล่องกันเลยนะคะ
ฉันจัดการได้
กล่อง กล่องนี้เรา เราไม่เคยรีวิวนะคะ แต่ว่าเรามันมีอยู่นานแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่กล้าออกเอามารีวิว แต่ว่าเราตอนนี้เรากล้ารีวิวแล้วนะคะ ได้แล้ว เราก็จะกลับเอาไปเปิดกันที่บ้านนะคะ เอาไปเปิดกันเลย เอากล่องไป อย่าลืมเอากรรไกรด้วย ไปกันเลย ไปแกะ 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 แกะเลย แกะเลยนะคะ กำลังจะแกะนะ
น่ากลัวจัง
แกะยากจังเลย
ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ <laughs> น่าอายจัง
ว้าว นี่ไง มีของอะไร นะคะ เราก็จะมาแกะดูกันว่ามันมีของอะไรนะคะ แต่มันดังเสียงก๊อกแก๊ก ว้าว โอ้ มียางเต็มเลย แล้วก็มีน้อง จำชื่อไม่ได้แล้ว ใครใครจำชื่อได้ก็พิมพ์มาด้วยนะ เราจำไม่ได้ โอเค ต่อไปนะคะ มาดูสมุดคุโรมิกับมาเมโลดี้กัน อันนี้ครูคุโรมิ ใครไม่รู้จักทีนะคะ คุโรมิตอนนี้เราชอบมากเลยนะ เรามี เรามีสะสมไว้เต็มเลย แล้วก็อันนี้ My Melody นะคะ ถึงมันจะไม่มีมารูป My Melody แต่ว่ามันเป็นสีชมพูเหมือน My Melody เออเราอาจจะพูดแบบลิ้นพันไปหน่อยนะ ขออภัยด้วย อ่า แล้วมันจะมีสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ เมโลดี้กับคุโรมินะคะ มีสติกเกอร์ แล้วก็อันนี้การ์ด Skibidi Toilet แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด Care Bear สีม่วง ที่เราบอกว่าเราชอบสีม่วงมาก แล้วต่อไปก็เป็นการ์ด อูโน่นะคะ โอเค ของก็มีรีวิวแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย